เกิดอะไรขึ้นวันนี้ไม่รู้แล้วนะ
ไหนอะอยู่ไหนนัดบ่ายโมงไม่ต้องมามีข้ออ้างมาสายอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะ นัดบ่ายหนึ่งไม่ได้นัดบ่ายสองไม่ได้มาให้เก็บร้านมาให้ช่วยขายของนะจ๊ะ
เป็นอะไรที่ไม่เคยทำแล้วไม่คิดว่าจะได้ทำนะอยากลาออก
วันนี้เราก็ส่งทีมงานมาทำงานเป็นทีมงานของร้าน Zendio นะคือจริงๆอ่ะเป้าหมายอ่ะคลิปวันนี้เราอยากให้ทีมงานของเราอ่ะมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่อย่างตูนเนี่ยทำงานกับผมมาเนี่ยในช่อง Hobby Gang เนี่ยมาสายทุกครั้งตูนจะมาถึงกี่โมงบ่ายโมงห้านาทีแล้ว เนี่ยเลทละห้านาที บ่ายโมงสามเจ็ดแล้วยังไม่โผล่หัวมาเลยนะใช้งานอะไรคุณตูนบ้างครับ
เยอะมากเลยค่ะวันนี้ขาดคนพอดีเลยไหนอะอยู่ไหนนัดบ่ายโมงปกติเราก็คือไล่กลับบ้านเลยนะไม่ให้มา
อ่า ใช่ต้องตรงเวลาใช่ไหมถูกไหม
ใช่อันนี้ก็จะต้องโดนคอมเพลนอันนี้เอาแบบจริงจังใช่ไหมได้
จะได้ <laughs> บ่ายโมง ห้าสิบเจ็ดแล้ว นัดมันไว้บ่ายโมงนะนี่ผ่านมาจะชั่วโมงหนึ่งแล้วเกิดอะไรขึ้นวันนี้ไม่รู้แล้วนะโดนแน่ อ้าวมาพอดีเลยนัดกี่โมง
โอ้โหนัดบ่ายโมง
มากี่โมง
บ่ายสอง
สวัสดีครับ
เรา
Hobby Gang
วันนี้เราอยู่กันที่
Zendio dawa เราวันนี้เรามีกิจกรรมพิเศษให้กับทีมงานของเราทีมงานผมวันนี้ต้องเป็น staff ของร้าน Zendio dawa หนึ่งวัน
แล้วจะรอดหรือจะร่วงไปชมกันครับ
อ่า กันเลย
ไปนัดกี่โมงคะ
ตั้งนาฬิกาผิดครับ
ไม่ต้องมามีข้ออ้างมาทำงานวันแรกก็เป็นแบบนี้เลยเหรอมาสายอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะ นัดบ่ายหนึ่งไม่ได้นัดบ่ายสองไม่ได้มาให้เก็บร้านมาให้ช่วยขายของนะจ๊ะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ทุกๆหนึ่งพันบาทจะได้หนึ่งแต้มครบสิบแต้มลูกค้าจะได้ส่วนลดห้าร้อยบาท
ทุกๆหนึ่ง
อ่าท่อง
ทุกๆหนึ่งพันบาทนะครับลูกค้าจะได้หนึ่งแต้มครบร้อยแต้ม
ครบสิบแต้มไล่ออกมันไปเดี๋ยวนี้ได้ไหมต้องมาแล้ว
ครบ ครบครบสิบแต้มลูกค้าจะได้ส่วนลดห้าร้อยบาททดลองเป็นพนักงาน Zendio หนึ่งวันผมจะรอดไหมมาก็สาย
ร้าน Zendio นะ เวลาแพ็คของเขาต้องถ่ายรูปก่อนด้วยนะ
เป็นการยืนยันว่าของสภาพดี
เวลามีปัญหาจะได้แบบ
ยืนยันได้
อ่ายืนยันได้เลยที่ร้านนี่ต้อง คิว ซี ทุกกล่องเลยเนาะ
สมมติว่ามันเหลือกล่องสุดท้ายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตามต้องตามนั้น
เราก็จะถ่ายลูกค้าก่อนถ่ายให้ลูกค้าดูก่อนว่าลูกค้ารับได้ไหมโอเคไหมคะมันมีมุมนี้มุมนี้มุมนี้ถ้าลูกค้ารับได้ก็โอเคแต่ถ้ารับไม่ได้ก็ก็ไม่ได้ให้ส่งออกไป
ถ้าโอเคไหมอ่า อืม
เพราะว่าไม่อยากให้ลูกค้าไม่สบายใจอ่ะน้อยสุดแต่เราก็มาเหนื่อยเองไงแต่ว่าเราทำได้
ใส่ใจ ใส่ใจทุกรายละเอียด
ที่มีบอกบอกไว้ว่าหนึ่งจุดก็คือของบล็อกที่แล้ว อันนี้ก็คือบล็อกใหม่ คือสมมติว่าเราเพิ่งเปิดใช่ป่ะนี่เป็นบล็อกใหม่แต่ถ้ามันเป็นจุดแบบนี้ก็คือของบล็อกที่แล้วที่มันเหลือ
อืม อืม
ก็คือโอกาสที่ลูกค้าจะแบบแกะออกมาแล้วจะได้ตัวซ้ำกับบล็อกบล็อกใหม่เป็นไปได้ไง บางคนอาจจะแบบว่าเอ้ยได้ทำงานกับร้านของเล่นอาจจะแบบรู้สึกว่าเอองานมันก็คงไม่ยากแต่จริงๆแล้วพอมาทำงานเราก็จะเห็นว่าน้องเขามีหน้าที่เยอะมาก
คุณทำงานผิดพลาดผมไม่ช่วยคุณแล้วนะ
เหลือสามกล่อง สองอันนี้
อ่า แล้วต้องทำไงเหลือสามกล่อง
ผมพี่มีสองอันนี้เหลือ เหลืออย่างละสามกล่องแล้ว
เลยสามอืม
เติมแมนพี่มี่
เติมเอาอัพขออันนี้หน่อย
สองอัน
แล้วก็เอาไอ้นั้นมาให้ตูนแล้วตูนก็เติม ลูกค้าถืออยู่หรือเปล่า ถ้าลูกค้าถืออันนี้ไม่นับสามกล่องนะ
ไม่มีแล้วพี่มี่
โอเค
ต้องบอกเลยว่าทีมงานของร้านพี่มี่แต่ละคนก็คือ
เป๊ะมาก
เป๊ะมากครับไม่ใช่ว่าคุณแบบอยู่ร้าน ของเล่นคุณจะทำอะไรก็ได้และนี่ก็คือกล่องแรกครับที่ผมเติมเสร็จ
อ่า
<laughs> อย่าถ่ายตอนนี้
อะไรเมื่อกี้คืออะไร
อย่าถ่ายตอนนี้เดี๋ยวมันเสียฟอร์ม
พับไม่เป็น
เข้าออกทุกวันเข้าออกเป็นเรื่องเวลาแต่ถึงเวลาจริงเราต้องรู้อะไรอยู่ตรงไหนแล้วเรากลับไม่รู้เลย ต้องรับครับ อ่า เติมสองอันนี้นี่แค่แบบ basic นะยังไม่แบบว่ามีอะไรอย่างอื่นที่ลูกค้ามาถามหรือมาให้แนะนำอะไรเลยนะผมก็รู้สึกว่าต้องอาศัยความจำเยอะเหมือนกันนะรู้เลยว่าผมเวลาผมไปร้านไหนผมไม่ควรไปรื้อของในร้านเขา
ขายดีมาก จุดคืออะไรเอ่ย
จุดคือของที่เหลือจากบล็อกเนี่ยครับอันนี้สองจุดก็คือสองบล็อกที่แล้วอันนี้ก็คือบล็อกเนี่ยครับบล็อกที่แล้วบล็อกล่าสุดทุกครั้งที่เติมครับอันเนี้ยของจริงข้างในสวยมากสวยทุกตัวได้ตัวไหนไม่มีเกลือ
ก็เห็น
ผมแกะมาแล้ว
เห็นแบบคนซื้อเยอะมากเลย
ใช่พี่คือคือมันน่าเก็บแบบด้วยความที่มันเป็น anniversary ของ
อ๋อมันเป็น
Warner Brothers ด้วยพี่ผมบอกเลยถ้าพี่ได้พี่ได้เกมลินเนี่ย Gizmo อ่ะสวยมาก แต่จริงคือสวยทุกตัวนะได้ตัวไหนก็คุ้มครับผมแบบผมป้ายยาด้วยความแบบเต็มใจเลยพี่มันมันดีจริงๆ ครับเรียบร้อยแล้วครับ ขอให้ได้ secret นะครับพี่ผมก็อยากเห็นเหมือนกัน
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ของดีบอกต่อนะครับผมว่าพี่เขาพี่เขาสนใจผมก็บอกพี่เขาต่อเฉยๆจริงๆยกบล็อกก็ดีเหมือนกันนะพี่ทั้งบล็อกนี่อาจจะเป็นแบบไม่มี secret ก็ได้แต่ว่ามีให้ครบอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมเพิ่งมาซื้ออาทิตย์ที่แล้ว
แตกไหมครับมี secret แตกไหม
secret ไดโนเสาร์
ลอสโซ่อะยกไปเลยครับน่ารักทุกแบบเลยครับเดินดูได้เลยครับด้านในครับชายสีชมพูครับ
ขอบคุณฮะ
ครับครับผมว่าผมไม่เหมาะกับการมาเรียงของเติมของอะผมว่าผมเหมาะกับสอยกับลูกค้า
ครับ
<laughs> ขอโทษครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับผมผมเป็นคนมารยาทดีขึ้นมาเลยนะ <laughs> เหมือนคุณเอาผมมาฝึกมารยาทอะ
ยืนทำอะไร
ช่วยดูลูกค้าไงเผื่อว่าลูกค้าหาสินค้าไม่เจอเราจะได้บอกได้ว่ามันอยู่ตรงไหน
ต้องพูดตลอดไม่มีเงียบ
ต้องพูดตลอดสอบถามได้เลยนะครับสอบถามได้นะครับกล่องสุ่มทุกๆ หนึ่งพัน บาทจะได้รับหนึ่งแต้มนะครับแล้วก็ถ้าครบสิบแต้มจะลดห้าร้อยบาทครับ
ต้องเสียงดังๆนู่นไป
ยังดัง
ดังอะ
พูดกลางตรงนู้นเลย
ไปพูดกลางเลยเหรอ
เออ
อ่ะได้กล่องสุ่ม <coughs> ครบ หนึ่งพัน บาทนะครับลูกค้าจะได้หนึ่งแต้มถ้าครบสิบแต้มจะได้ลดห้าร้อยบาทครับนี่เรามาทำอะไรที่นี่ลูกค้าทุกคนมองสอบถามได้นะครับจะเปลี่ยนแล้วครับ ยกบล็อกใช่ไหมพี่ได้ครับแต่ผมตามน้องๆให้
ลูกค้าสั่งยกบล็อก
ใช่ อ่ะพี่มีครับ
ขอกล่องดีๆกว่านี้มีไหม
ต้องเลือกกล่องคมๆ
ต้องเลือกใช่แบบว่าอะไรที่เหมือนกับไม่สวยทาง Zendio จะไม่ปล่อยให้ถึงมือลูกค้าเด็ดขาด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ สวัสดีครับ
บอกโปรโมชั่นด้วย
บอกโปรโมชั่นหนึ่งรอบอ่ะโปรโมชั่นก็เอ่ออะไรวะ
ลูกค้าเดินออกก็บอกขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับกลายเป็นแผนกรับแขกไปแล้ว
ขายดีมาก
นี่ ใช่ครับ พี่พี่ยกบล็อกไปแล้วพี่ไม่เป็นไรหรอก พี่ชิวครับ
เติมกี่รอบแล้วเนี่ยอันเนี้ย
โอ้โหอันนี้น่าจะสามแล้วนะวันธรรมดาเหมือนจะสบายนะแต่พอมันเป็นเสาร์อาทิตย์ปุ๊บผมเข้าใจเลยว่าน้องๆที่ Zendio เหนื่อยกันขนาดไหนเพราะว่าต้องดูแลลูกค้าอย่างทั่วถึงนะครับเป็นอะไรที่ไม่เคยทำแล้วไม่คิดว่าจะได้ทำนะ
เฮ้ยไปไหนอู้ไม่ได้
ปวดหลัง
ทำอู้เนี่ยทำมาประมาณชั่วโมง
ชั่วโมงกว่า
นิดๆรู้เป็นไงบ้าง
อยากลาออก
ทำงานแค่นี้ลาออกทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วนะบอกก่อน
การได้เป็น staff ร้าน Zendio dawa หนึ่งวันวันนี้เป็นยังไงบ้าง
สนุกมาก แล้วก็ได้เจอคนเยอะมาก เป็นงานที่เหนื่อยแต่ว่าสนุก เพราะว่าเราได้ทำในสิ่งที่เราชอบ ได้อยู่กับของเล่นอะไรอย่างนี้ แล้วคุณตูนล่ะ
อ่า
ทำงานแต่ของเล่นก็ไม่ได้แปลว่าเราทำงานเล่นๆนะฮะมันต้องละเอียดมากผมก็เพิ่งเริ่มศึกษาด้านแบบกล่องสุ่มเรื่องงาน art toy ทั้งหลายได้ไม่นานแล้วก็แบบเออเราก็ยังติดติดขัดขัดแล้วก็มีต้องบอกว่ามีน้องๆทีมของ Zendio เนี่ยช่วยเหลือผมดีมากๆเลยมันก็เป็นประสบการณ์ใหม่นะเราก็ไม่เคยทำอะไรแบบเนี้ยมันให้อะไรผมเยอะมากเลยว่าเอ้ยเราต้องรู้จักพูดให้น่ารักให้เป็นรู้จักแบบเฮ้ยโอเคเราต้องดูแลลูกค้ายังไง take care เขายังไงแล้วก็สินค้าในร้านเนี่ยมีอะไรบ้างเราต้องเราต้องจำให้ได้หมดเลยว่าตรงไหนเป็นตรงไหนไง
เดี๋ยวรอบหน้ามาทำอีก
อ่ะมีรอบหน้าด้วยรอบหน้าเชิญเลยครับคุณเม้งเลยครับผมถือกล้องเอง
ก็ไหนๆก็ไหนๆพูดถึงพี่อามี่หน่อย
ก็แบบเออไม่เคยเห็นมุมเขาทำงานพอได้เห็นเขาทำงานเขาเป็นคนที่แบบทุกอย่าง strict ทุกอย่างต้องเป๊ะเป๊ะลงล็อกเพราะว่าพอมันเป็นคำว่าอาชีพเป็นงานการมันมันเล่นไม่ได้อะ
พี่มี่ก็จากที่รู้จักกันเราก็จะชอบคุยเล่นกันเนาะแบบสนุกสนานเฮฮาตามสไตล์นางแต่ว่าเวลานางทำงานก็คือแบบจริงจังแล้วก็ฉะฉานเพราะว่าเวลาทำงานเนี่ยคือเราก็ต้องคุยกับลูกค้าแล้วบางครั้งเราก็ต้องแก้ไขปัญหาแบบสถานการณ์ต่างๆที่แบบบางทีแบบลูกค้าแบบเออสินค้ามีปัญหาหรืออะไรเนี่ยเขาก็จะแบบมีวิธีการรับมือที่แบบยอดเยี่ยมประทับใจสุดๆเลยนะเวลาเขาจะให้น้องในร้านส่งของให้ลูกค้าชิ้นหนึ่งเขาถ่ายแบบทุกมุมเลยนะก่อนที่จะห่อพอห่อ
อืม
bubble แล้วเขาก็ถ่ายอีกนะเหมือน service ลูกค้าว่า จากร้านเนี่ยคือปลอดภัยผ่านการแบบว่าดูแลอย่างดี
ใส่ใจมากอะทุกอย่างทุกขั้นตอน
แล้วอีกอย่างหนึ่งวันที่เรามาถ่ายวันนี้ก็คือวันอาทิตย์เป็นวันที่แบบปรับเซียนคนเยอะมาก
อ่า
น้องในร้านก็คือไม่มีใครนั่งแบบเฉยๆอ่ะต้องขอบคุณพี่มี่แล้วก็น้องๆที่ร้านมากๆเลย เพราะว่าบางทีการที่เรามาทำคอนเทนต์เนี้ยคือ
เราทำให้เขาวุ่นวายกว่าเดิม
ใช่มันอาจจะไม่ได้ช่วยเขาแต่ว่าอาจจะจะมาป่วนเขาใช่
สร้างความวุ่นวายให้เขา
รู้สึกเป็นไงบ้าง
มีคนนึงมาสาย มาสายก็อบรมไปแล้ว แต่ว่าทำงานก็โอเค
ความจริง
เอาความจริงเหรอ
ความจริง
ความจริงมันจะลุกเป็นไฟ มันผ่านกล้องแล้วก็บอกว่าเออเขาทำงานก็โอเค แต่ว่าก็อาจจะแบบเรื่องมาส่งมาสายก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เราแบบว่าต้องตรงต่อเวลา อันนี้คือสำคัญ พูดให้ลูกค้าชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ายังไม่ได้ลงไปด้วยตัวเองว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าโดยรวมก็โอเคค่ะ ต้องขอขอบคุณพ่อพี่แกงกับน้องตูนด้วย
ก็พอได้อยู่นะ อ่าขอบคุณมากครับเออ
กับน้องฝ้ายด้วย ขอบคุณนะคะ น่ารักน่ารักฝากร้านนะคะ
ฝากร้าน
Zendio dawa นะคะ อยู่ที่เมกาสะพานเหล็กชั้นหกนะคะ เปิดร้านทุกวันนะคะ ตั้งแต่ สิบโมงครึ่งถึงหกโมงครึ่งค่ะ ยินดีให้บริการค่ะ
ครับขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ับ ขอบอกเลยว่าทั้งสนุกทั้งเหนื่อยได้มิตรภาพด้วยนะผมบอกเลยว่าทีมงานผมไม่เคยได้ทำมาก่อนแน่นอน
ใช่ ไม่เคยครับไม่เคยครับ
เจ สี่ ก็เพิ่งเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่แบบได้มาทำแบบงานบริการแบบเต็มรูปแบบแบบนี้อยากให้ทีมงานผมอะรู้จักความรับผิดชอบทำทุกอย่างให้มันดีละเอียดเพราะอย่างเงี้ยอย่างงานอย่างเงี้ยมันผิดพลาดไม่ได้
ครั้งแรกเหมือนกัน มันพลาดไม่ได้เลยครับไม่ได้เลย
มัน มัน mistake ไม่ได้เลยเพราะว่าเวลามันผิดพลาดขึ้นมาปุ๊บอะมันเสียหายจะได้รู้ว่าอ๋อเวลาคนเขาทำงานกันจริงๆอะมันจริงจังแบบไหนเพื่อนๆคงจะได้รับประโยชน์อะไรบางอย่างจากคลิปนี้ไปนะ
แล้วก็ขอบคุณร้านเซนิโอดาวว่าที่สนับสนุนกิจกรรมดีๆของเราในวันนี้เออ
เซนดิโอดาว่า อ่าต้องขอบคุณพี่แอมมี่แล้วก็ทีมงานน้องๆทุกคนในร้าน Zendio dawa มากๆเลยเพราะว่าแทนที่เขาได้ได้ทำงานสบายขึ้นก็เหมือน
โอเคครับ เหมือนหนักกว่าเดิมเพราะว่ามีเรา
อ่าเพราะว่ามีเราอะไรเงี้ยก็อย่าลืมนะมาสนใจ art toy กล่องสุ่มค่ายป๊อปมงป๊อปมาดมาที่ร้าน Zendio dawa ได้เลยชั้นหกเมกาพลาซ่าสะพานเหล็กนะขึ้นมาก็ก็เจอร้านใหญ่ๆอยู่ตรงนี้เลยฝากติดตามพวกเราด้วยละกันเนาะ
Facebook ไอ จี YouTube ผ่านมา sub sub ได้นะ
อ่า
sub ทีเดียวไม่ต้องสองครั้ง
อ่า อ่าแล้วก็ TikTok ด้วยก็ประมาณนี้
อยากเห็นพวกเราทำอะไรอยากเห็นพวกเราไปลุยไหนคอมเมนต์มาบอกครับเดี๋ยวจัดให้แน่นอน
ได้เลย ก็อย่าลืมกด
มา
Subscribe ให้พวกเราด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งมันจะได้แจ้งเตือนตลอดเวลาที่แบบเราลงคลิปใหม่ๆหรือว่าคอนเทนต์ใหม่ๆให้เพื่อนๆได้แบบได้ติดตามข่าวสารของเราได้เป็นคนแรกเลยเออ
ใช่ คุณ คุณจะแบบเห็นแบบเร็วมาก
อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณคือแก๊งเดียวกับเราเพราะพวกเราคือ Hobby Gang
Hobby Gang
นี้เวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย